อ่ะย้ำอีกทีหนึ่งเลนส์นูนทำหน้าที่อะไรลูก
กระจายรวมแส
รวมแส
ง
งเลนส์เว้าทำหน้าที่อะไรลูก
กระจาย
กระจายแสง เก่งมากตบมือตบมือเลยตบมือ โอเคตบมือด้วยโอเคนะ
เมื่อกี้เลย
อ่ะเปลี่ยนให้ A B C D E ถามว่าใช้เลนอะไรบ้างเนี่ยเลยทำให้แสงเนี่ยเกิดการเดินทางแบบนี้
ข้อเอ เลนเว้า
อ่ะเขียนเลยเขียนคำตอบเอาไว้ก่อนเก่งมากตบมือ
ตอบเลยนะ
<laughs> อ่ะเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
คุณเจนอย่าบ้าทำไมน้องน่ารักอย่างนี้อ่ะ ครูคะหนูจะตอบไม่ได้นะคะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ข้อแรก
เอาแล้ว
อย่าบอกลูกค้า